จะเข้าแม่จะเข้าเอาแม่
มาดูกันค่ะว่าถ้าแม่นั่งรถที่พี่สาวขับวันแรกจะเป็นยังไง
นั่งอยู่ในรถเลย
วันนี้เป็นวันดี
อ่า
ปุ้มมาออกรถคันใหม่
ออกรถคันใหม่
เออ แม่ก็เลยบอกว่า ขอไปทำงานด้วยนะแม่จะไม่เอารถไป
โอเค โอเค
ขอไปนั่งหน่อยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวได้แป๊บนึง
จริงแล้วเขาก็มีรถอยู่แล้วนะคันหนึ่งอะ
เขามีรถคันหนึ่งแล้วใช่ไหม
แต่ไม่เคยขับ
ไม่เคยขับ เพราะว่ามันใหญ่
ไม่รู้มัน
อ่าอ่า
เออเออเออแต่ไม่เคยขับ
มันก็เลยซื้อคันนี้มา
วันนี้ขอไปนั่งขอไปทำงานหน่อยหน่อยนะ
ขอไม่นั่งด้วยใช่ไหมโอเคป่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เปิดยังไงล่ะรถคันใหม่เขาว่า
กดลงไป
อ๋อกดตรงนี้
กดทางขวาอ่านั่นๆกดตรงนั้นเออกดเออแล้วก็ดึงนั่นแหละอ่ะระวังโดนรถคันเก่าเขาเนาะ
แล้วก็ดึง อ๋อ
กันดา
ให้แม่เข้าแม่จะเข้าแม่จะเข้า เอาแม่ เอาแม่
รถมันใหญ่มากเลยนะกันนะ
แม่
ฮะ
นั่งดีๆทำไม
ไม่ได้อย่างนี้น่าจะปลอดภัยกว่า แม่ว่าน่าจะปลอดภัยกว่านั่งตรง
สงสาร แม่ไม่ไว้ใจมึงอะปุ้มสงสารนะ
รถออกจะใหญ่โตองอ่าง
องอ่าง
ๆขนาดนั่งตรงนี้ก็ยังเออปลอดภัยดีอยู่นะ
เงิน
สบายเนาะ
สบายแล้วแม่หันมาสิหันมาสิ
สบายดี
เออโอเค